โอ้โห ถ่ายเลย
พ่อใหญ่รุ่น
โอ้โห พี่เกิน ทุเรียนใหญ่โพดเหรอ พ่อว่ามีบักทุเรียนเหลือจากกระรอกอยู่ลูกหนึ่งว่าซั่นจ้ะ ต้นนู้นเดี๋ยวให้ไปเบิ่งว่าซั่น อ่ะ เฮาได้ เฮาก็ไปกับพี่ไดก้าจ้ะ พี่ไดก้าผู้สายใส เข้าสวน เป็นบรรยากาศสวน อันนี้ต้นมังคุดจ้ะ แล้วก็ต้นลำไอ้ละเงาะ ต้นทุเรียนแล้วแม่ว่าอยู่ต่ำๆ ว่าซั่น คือต้นบักทุเรียนของเฮาจ้ะ นี่ต้นทุเรียน ฮะ บักทุเรียนนะ เอ้า ปู่คือว่า มันสุกไปว่าซั่น ไหน อ้าว มึงนั่นจ้ะ ทุเรียนร่วง แม่
แม่มาเบิ่ง
เอ้า มันร่วงแล้วนะ โอ้ ไหนมึง ปู่บอกว่า มันนั่น
นี่กิ่งที่มันหัก
เนี่ย กิ่งที่มันหักนี่ หล่นขวนเลยจ้ะ หล่นขวนเลย นี่ โอ้ย พ่อเอาอันนี้ห่อไว้ ห้อย ร่วงใหม่ๆ สดๆ เลยจ้ะ แม่มีกลิ่นหอมแล้วเด็ดค่ะ นี่ ลอกมากินจ้ะ พ่อเลยเอาไอ้ด่างมาห่อไว้ นี่ ร่วงจากตรงนี้เลย อุ้ย เอาเข่งมาใส่ เอาเร็วเด็กค่ะ โอ้โห นี่ ยังห้อยใหม่ๆ สดๆ เลย แม่ เขาโชคดีอีกแล้วมื้อนี้ นี่จ้ะ นี่บ่สูงเด้อนี่ มาเด็กกะเอาเข่งมาใส่แล้ว โอ้ เด็กก้านี่โชคดีมากเลยนะ วันนี้ได้กินทุเรียนอีกแล้ว โชคดีมากเลย <laughs> คือหมานแท้วะ มีอีกบ่ มีลูกเดียวนี่แหละ ลูกเดียวเนี่ยจ้ะ เหลือจากกระรอก กระรอกมากินไปแล้วสามลูก เพราะว่านี่ เป็นอยู่ต่ำๆ นะจ๊ะนี่ ไม่ได้เป็นอยู่สูงเลย นี่ ต่ำๆ เป็นอยู่ต่ำๆ นะจ๊ะนี่ บ่สูงเลยนี่ ขวัญมัน นี่ น้องเดกาทำการเอาไปใส่รถใส่ไว้แล้วคุณ ให้ตะกร้าเอาเขารถเข็นไว้เรียบร้อย เด้เพิ่น อ๋อ ต้นทุเรียนต้นนี้เป็นหยังคือทิ้งใบเนาะ บัดนี้นะ สงสัยต้องตรวจสอบแล้ว เป็นหยังคือทิ้งใบ อันนู้นก็ต้นทุเรียนเด้ เดี๋ยวสิพาเดินไปเบิ่งต้นทุเรียนต้นนั้น มีลูกบ่ เห็นพ่อห่อถุงไว้อยู่หั่น หรือว่าบ่ทันได้สุก อู้ มะพร้าวเยอะมากเลย วันนี้เราจะได้มะพร้าวกลับบ้านไปกินกันนะคะเพื่อนๆ นี่อีกลูกนึงนี่ นี่เพาะนี่ อันนี้ก็ต้นบักทุเรียนนะจ๊ะ นี่ <laughs> อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะจ๊ะ นี่อันนี้เป็นลูกนึง แต่ว่าโอ้โหลูกนี่ใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่มากเลยนี่ สิได้อยู่ดอกจัก4 โลอยู่นี่4 โลกว่าเกือบ5 โลอยู่ลูกนี่ อันนี้ก็ห่อไว้จ้ะ มันเป็นทุเรียนหลง มันนั่น อันนี้แม่จ้ะเพื่อนๆ มันเป็นน้องเขาหั่นจ้ะ นี่เห็นน้ำบ่ นี่ มีหนึ่งลูก ต้นนี้มีลูกหนึ่ง แต่ว่าสีทันนั่น น้องกระรอกกระแตบ่ทะเบิง ย่านแต่กระรอกกระแตนั่นเลยมากินก่อนนะเพื่อนๆ นี่ พ่อห่อไว้ ฝรั่งก็มีนะ เต็มหน้ารถเลยนี่ ทุเรียนลูกนี่ ขย้อนได้กล้ายิ้มเนาะ โอ้โห ถ่ายเลย
ใหญ่เลย
โอ้โห พี่เกิ้ล ทุเรียนใหญ่โพดเหรอพี่เกิ้ล
ทุเรียนใหญ่เลย
โอ้โห
ออก ออก เอาตรงต้นหน่อย
ทุเรียนใหญ่โพด เกิ้ลบอก ใหญ่จริงๆ ครับ สมกับลูกเลย ใหญ่มาก มาจ้า พี่เดกาสิพาชิมทุเรียนจ้า เดกาบอกอร่อยจ้า ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม